สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี กระทรวงศึกษาธิการค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์และดรกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ รูป บริเวณสนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการ เพื่อรำลึกถึงผู้ทำคุณประโยชน์ที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานมอบประกาศเกียรติคุณบัตรและเข็มที่ระลึกเสมาคุณูปการให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่หอประชุมครุสภา โดยมีคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์และดรกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดรสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงร่วมในพิธี โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวในโอกาสนี้ว่า กระทรวงศึกษาธิการได้วางรากฐานการศึกษาให้กับประเทศมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน นับถึงวันนี้มีอายุครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ซึ่งหากเปรียบเทียบกับช่วงอายุของคน กระทรวงศึกษาธิการได้พบเจอเหตุการณ์ และผ่านสถานการณ์สำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษามาแล้ว ไม่น้อยกว่า สอง ช่วงอายุคน ทุกยุคทุกสมัย ผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการ มีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีเป้าหมาย ที่ต้องการยกระดับคุณภาพการศึกษา อันเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ เพื่อเป็นทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะปัจจุบันค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในโลกยุคสมัยใหม่ ภายใต้บริบทของสังคมที่ซับซ้อน มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว และไม่สามารถคาดเดาแนวโน้มที่ถูกต้องได้อย่างแม่นยำ การดำเนินนโยบายเพื่อส่งเสริมการศึกษาในรูปแบบต่างๆ อาจมีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบ หรือแนวทางการดำเนินงานโดยยังคงรักษาเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจน และที่สำคัญต้องสร้างการบูรณาการความร่วมมือในทุกระดับ และมีการสื่อสารระหว่างกันอย่างใกล้ชิด เพื่อผนึกพลังร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาการศึกษาของประเทศให้เกิดผลสำเร็จได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะผู้ทำคุณประโยชน์ทุกท่านซึ่งเป็นนวัตกรที่มีคุณค่าและสำคัญยิ่งที่ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาของเด็กและเยาวชนไทย ในนามของกระทรวงศึกษาธิการขอขอบคุณและขอแสดงความยินดีกับทุกท่านพร้อมทั้งครอบครัวในโอกาสที่ได้รับรางวัลเข็มเสมาคุณูปการอันทรงเกียรติในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และข้าราชการที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในฐานะข้าราชการพลเรือนดีเด่นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความก้าวหน้าทางการศึกษาของไทยจะบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายได้ผู้บริหารคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านต้องร่วมกันสร้างและสะสมความสำเร็จอย่างไม่หยุดนิ่งอย่างต่อเนื่องในทุกกิจกรรมและทุกๆการลงมือกระทำเพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่
ก็อย่างที่ทราบนะคะว่ากระทรวงศึกษาธิการปีนี้ก็ครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้วก็ถือว่าเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาคนนะคะในกระทรวงในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการของเราเนี่ยก็แน่นอนที่สุดค่ะว่าเรา ทั้งดิฉันเองตลอดจนผู้บริหารแล้วก็บุคลากรการศึกษาทุกท่านนะคะเราก็การมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาในเรื่องของแนวทางในเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะคะกับกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วขณะนี้ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาเพื่อที่จะต้องนำไปสู่การพัฒนาคนนะคะเพื่อที่จะให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โรคระบาดก็ดีหรือสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกมิตินะคะในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่เร่งด่วนขณะนี้เราก็มุ่งเน้นที่จะมุ่งที่จะขยับขับเคลื่อนให้ให้เกิดการจับต้องได้แล้วก็ให้เกิดประสิทธิผลที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเหลื่อมล้ำพาน้องกลับเข้ามาเรียนเรื่องเรียนคุณภาพเรื่องความปลอดภัยเรื่องปัญหาหนี้สินคุณครูซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะต้องเป็นหลักในการที่จะพัฒนาให้ไปสู่เยาวชนในการพัฒนา เยาวชนต่อไปค่ะ